ดีจ้ะทุกคนมาชมสวนนำยายดวงเนาะ พาพี่น้องชมสวนจักหน่อยนะจ๊ะเนาะพอได้เฮ็ดการบ้านนะจ๊ะพี่น้องมาเบิ่งจ้า ดอกกล้วยไม้ทุกคน ดอกกล้วยไม้ที่เอ่อ ที่ปลูกไว้ข้างนอกเนาะจ้ะเขาอยู่ได้ข้างนอกสำหรับข้างนอกเนาะจ้ะเนาะ สวย ตอนนี้ยังเช้าอยู่จ้ะเขายังเอ่อบาน บานนิดหนึ่งเนาะจ้ะ พอสายมาจักหน่อยถูกเอ่อแสงแดดแล้วก็จะบานออก นะคะ แล้วก็ต้นเขาจะเป็นอย่างนี้นะคะเขาอยู่ได้ เอ่ออากาศลบเขาก็อยู่ได้จ้ะเพราะว่าเป็นกล้วยไม้ข้างนอกนะคะบ่ฮู้ว่าสิแปลจั่งใดเนาะภาษาไทยเนาะ สวยไหมคะทุกคน พร้อมบรรยากาศ เย็นๆสบายๆยามเช้าเนาะจ้ะพี่น้อง